The Golden Cup. ก็เรามีไฟอยู่
ครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับ ว่าวันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับดวงตานะครับ มาให้คำแนะนำหรือว่ามาให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับโรคตาสำหรับผู้สูงวัยนะครับ วันนี้เราขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านผู้ช่วยนายแพทย์ศักดิ์วงศ์กิติรักษ์นะครับ ท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอประทานอภัยถ้าเอ่ยนามหรือว่าเอ่ยตำแหน่งผิดนะคะ
ครับ ตำแหน่งผิด
อ๋อครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นะคะ
ศักดิ์ชัยครับวงศ์กิติรักษ์ครับ
อ่า
ค่ะก็นามสกุลท่านคุณนวงศ์กิติรักษ์
ครับผม ครับ
ค่ะจริงๆแล้วในเรื่องของตาบางคนเอาไปพูดแต่งเพลง
อืม อืม
ว่าตาคือหน้าต่างของหัวใจ แต่จริงๆแล้วตาเนี่ยคืออะไรในร่างกายที่สำคัญที่สุด
อืม
ครับจริงครับเพราะว่าจริงๆแล้วตาคงเป็นหน้าต่างของหัวใจนะครับเพราะว่า
คะ
อืม
จริงๆโรคบางโรคเนี่ยประมาณเยอะมากเลยที่บางทีเนี่ยเราวินิจฉัยได้จากการตรวจตาก่อนนะ
ครับ
อ๋
ครับก่อนที่จะมี
อืม
อ
สาเหตุอาการออกมาทางระบบอื่นด้วยซ้ำไป
เป็นสิ่งเป็นจุดบอกเหตุได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีดวงตาแล้วไม่สามารถจะใช้ตาได้เนี่ยถือ
อืม อืม
ครับ
เป็นความทุกข์และความเศร้ามาก
ใช่แล้วครับ ครับ
โรคที่พบได้บ่อยเกี่ยวกับเรื่องโรคตานะคะ
อืม
ในผู้สูงวัยเนี่ยคือโรคอะไรคะ
อืม
ครับก็ผู้สูงวัยเนี่ยจะมีโรคทางตาเกิดขึ้นได้ง่ายก็คงเช่นเดียวกับ
ค่ะ
ระบบอื่นๆของร่างกายนะครับที่สำคัญที่เราต้องพบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็เมื่อกี้คงพูดกันถึงเรื่องสายตายาว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นของขวัญจากธรรมชาตินะครับบาง
อืม
<laughs>
คนบอกเราจะพบตอนอายุ
ไม่เอาก็ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
80% ถึง 90%นะจะเป็นกันนะ
ครับ
ใช่แหมไม่ใช่ร้อย
ครับ
ร้อยต่อร้อยเลย
ละร้อยหรอกค่ะ
ร้อยละร้อยครับ
ครับใช่ครับ
ร้อยละร้อยค่ะ
เพราะผมไม่
ใช่ครับ
คุณ
ผมเห็นบางท่านนะไม่เป็นนะครับ
ครับคือ
ผู้สูงวัยบางท่านอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าพอ
มีด้วยเหรอคะ
มี
อายุถึง40แล้วเนี่ยทุกคนจะมีปัญหาเรื่องนี้หมดครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่เขาเรียกสายตากลับนะครับถ้าเรา
อ่
อ๋อ
สนใจเดี๋ยวเราคุย
า
อ๋
ถึงกันนะครับ
อ อืม
โรค
คุณกำลังพูดถึงท่านนั้นหรือเปล่าสายตากลับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะบางท่านเนี่ยอายุเยอะมากแล้วผมที่ผมไปพบเจอนะ
อือฮึ
ครับ
อ่านหนังสือก็ธรรมดาปกติแต่อ้าวไม่ใส่แว่นเหรอ
นั่นแหละ เขาเรียกว่าสายตากลับแล้วแ
ใช่ครับ ใช่แล้วท่
อืม
ต่ยังไงก็ต้องเจอก่อน
านผ่านประสบการณ์สายตายาวมาแล้วใช่ครับถูกต้อง
เคยแขนตึงมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง <laughs> แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็นะครับเช่นกันที่
แล้วก็ ครับ
มนุษย์เราหนีไม่พ้นก็คือ
ค่ะ
อืม
โรคต้อกระจก
อืม
นะครับคงเคยได้ยินเรื่องต้อกระจก
อืม
ครับ
นะครับก็คือเป็นการเสื่อมของเลนส์ตาตามอายุครับ
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นตอนอายุสัก50
อือฮึ
60หรือบางท่านก็อาจจะสัก70ก็ได้
ลักษณะสังเกตเป็นยังไงครับสังเกตยังไง
ครับก็อาจจะมีอาการ เวลามองออกไปก็จะเห็นเหมือนแรกๆก็จะเป็นแค่เหมือนเห็นหมอกเห็นควัน
อ๋อพร่ามัว
บังใช่ครับเพราะว่ามันเหมือนกระจกใสอย่างเงี้ยพอเราใช้ไป
ครับ
50-60 ปีก็อาจจะขุ่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมองออกไปก็คือเหมือนผ่านกระจกฝ้าคนสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าโรคต้อกระจก
อืม
อ
อ่า
นะครับแล้วพอมันฝ้ามากขึ้นเรื่อยๆจนเขาทำอะไรไม่ถนัดเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องไปรับการรักษาโดยการ
ืม
ลอกออก
ไปสลายต้อออกถูกต้องครับ
แล้วยุ่งยากไหมคะในการสลายต้อ
อ๋อเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยการสลายต้อมีประสิทธิภาพดีมากครับ
ครับ
นะครับ
ทำนานไหมคะ
อืม
เวลาในการทำจริงๆประมาณสัก 20-30 นาทีเท่านั้นเอง
อุ้ย
แล้วพักฟื้นนะ
นะครับ
คุณ
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะครับสามารถทำแล้วก็กลับบ้านได้
ครับ
โอ
วันรุ่งขึ้นก็เปิดตาเองได้
้
โอ้โ
อุ้ย
นะครับปัจจุบัน
ห
แล้ว
เทคโนโลยีดีขึ้นเยอะเลยครับ
ในเรื่องของเทคโนโลยีก็คือใช้เป็นเหมือนเลเซอร์หรือเปล่าคะ
อืม
จริงๆใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนะครับก็คืออัลตราซาวด์
ค่ะ
นะครับเข้าไป
อืม
มีการเปิดแผลที่บริเวณกระจกตาดำสักประมาณเล็กน้อยเองแค่สัก 2-3 มิลลิเมตร
อุ้ยเล็ก
อืมนิด
นะครับแล้ว
มากเลย
เดียว
ก็ใส่เครื่องมือเข้าไป
ครับ
ปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไป
ค่ะ
สลาย
อืม
ให้ตัวเลนส์ตาที่ขุ่นเป็นต้อกระจกเนี่ยละลายเป็นน้ำแล้วก็ดูดออกมา
อัลตราซาวด์เนี่ยเห
ใช่
ครับ
รอคะ
ครับถูกต้องแล้วก็ใส่เลนส์ใหม่ซึ่งมีลักษณะใสเหมือนเลนส์ตอนเราเด็กๆเลยครับ
อืม
ค่ะ
ใส่กลับเข้าไปในตำแหน่งเดิม
อ๋
นะครับเพราะฉะนั้นวัน
อืม
อ
รุ่งขึ้นก็สามารถมองเห็นได้
แสดงว่าจะต้องมีการนำเลนเข้าไปนั่น
โอ้โห
ใช่ครับ
คือสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นเลนส์แก้วตาเทียมแต่ว่าโชคดีมากของมนุษย์นะครับเพราะว่าโรคต้อกระจกเนี่ยทุกคนต้องเป็น
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเทคโนโลยีใช่ครับถ้า
ทุกคนเลยเหรอคะ คุณ
อืม
ใครอายุยืนถึง
หมอใช้คำนี้
ถ้าใครไปถูกรถชนเสียชีวิตก่อนก็ไม่ต้องเป็นนะครับแต่ถ้าใครอายุยืนถึงเนี่ยทุกคนจะต้องเป็น
ถึงอายุ
อายุอ่าฮะ
ใช่ครับก็คือเริ่มบางท่านก็เป็นเร็วตั้งแต่อายุสัก50บางท่านก็เป็น60บางท่านก็เป็น70ถ้า
เท่าไหร่คะ
อืม
ท่านไหนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานเนี่ยจะเป็นเร็วขึ้น
ครับ
นะครับบางท่าน50
อ๋อ
ต้อกระจก
กว่าใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินแล้วกลัวเลย
นะฮะ
อืม
ฮะ
คุณหมอบอกว่าเริ่มสตาร์ทที่50 บางนั่นคือเป็นเร็ว
ใช่ครับ ครับ
อืม
นะคะ60เป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับใช่ครับ
อืม
70เป็นเรื่องปกติ
ครับ
อืม ก็คือทุกคนต้องเป็น
ครับแต่อย่างที่เรียนฮะว่าคงไม่ต้องกังวลมากเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ทางด้านนี้มี
อืม
ค่ะเห็นบอกว่า
ความก้าวหน้าไปเยอะมาก
เพียง2 มิลลิเมตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเล็ก
อืม
แล้วก็สามารถเปลี่ยนเจ้าแก้วตาเทียม
มาก เลนส์ตาที่ใช่ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อทำการรักษาแล้ววันรุ่งขึ้นก็เปิดตาเองได้
ใช่ครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยกรรมวิธีพวกนี้แพงไหมคะในการรักษา
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้า คนไทยเรามีสิทธิ์บัตรทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้บัตรทองได้
30 บาท
ใช่ครับ
โอ
อืม
ข้าราชการก็เบิกได้
้
โอ้
สามารถ
นะครับ
มีกระจกใส่ตาได้ใสมากเลน
ใช่ครับ
อืม
ฉีดกระจก30 บาทเอง
อ
ใช่ครับใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยแล้ว
ื ม
ใช่ครับ
ที่สำคัญที่สุดนี่30 บาทได้รับการดูแลเหมือน 2-3 พัน 30,000 เหมือนกันไหมคะ
เช่นกันครับ ใช่ครับเช่นกันครับ
อื
โอ้คุณผู้
ด้วยมาตรฐาน
ม
ชมคะ
เดียวกัน
เยี่ยมยอดเลยนะคะเทคโนโลยี
นะครับ
ครับ
ในเรื่องของการรักษาบวกกับนะในเรื่องของการห่วงใยประชาชนของรัฐบาลนะคะสามารถทำให้เราเนี่ยมีโอกาส
ครับ
หายได้จากโรคต้อกระจกนะคะ
ใช่ครับสมัยก่อน
อืม
แล้วบางคนดื้อไม่ยอมไปทำทำไงคะ
จะบอก ก็จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่าการมองเห็นสองข้างไม่ดี
อืม
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนไข้ก็จะเข้าใจแล้วครับว่าการมาทำผ่าตัดไม่ใช่เรื่องใหญ่เหมือนสมัยก่อนว่าน่ากลัวโอ้โหนะครับ
ครับ อืม
คำว่าอัลตราซาวด์นี่คุณหมอใช้คำว่าผ่าตัดเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นิยมใช้คำว่าสลายต้อกระจกนะฮะเพราะว่าเป็นการใช้คลื่นเสียงอัลตราซาวด์เข้าไปสลายตัวต้อออกสมัยก่อนก็คนแก่บอกหูตาฝ้าฟางเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เดี๋ยวนี้คุณภาพชีวิตเราคงต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นมาใช้เทคโนโลยีในการรักษาโรคดีกว่า
อ่ะ
เออ
นะครับ
นี่ก็คือโรคตายอดนิยม
ครับ
ต้อกระจก
สายตายาวตอน40
อืม
ครับ
เป็นต้อกระจกตอน50 แล้วอะไรอีกคะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะบางท่านก็เป็นบางท่านก็ไม่เป็นก็
มีอะไรครับ อืม
ค่ะ
คือโรคจอประสาทตาเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อม
ใช่ครับก็คือเป็น
เหมือน
เป็นยังไงครับ
ใช่ครับก็คือใช่จอประสาทตาสมัยก่อนถ้าเราเปรียบเทียบกับกล้องถ่ายรูปจอ
เลนรับภาพ ค่ะ
อืม
ประสาทตาก็คือส่วนที่เป็นฟิล์มถ่ายรูป
อื
อืม
นะครับพอเราใช้งานไปนานๆเราใช้งานตลอดเวลาตั้งแต่แรกเกิดใช่ไหมครับเราลืมตามาเราก็ต้องจอประสาทตาก็รับภาพตลอด
ม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีการเสื่อมตามอายุการใช้งาน
ครับ
นะครับ
อันนี้จะถือว่ารุนแรงขึ้นมาอีกหน่อย
ใช่ครับก็จะมีความรุนแรงเพราะว่ารักษาได้ยากกว่าโรคต้อกระจก
อ่าฮะ
แต่ก็นับว่าโชคดีนะครับว่า
อืม ครับ
ธรรมชาติเนี่ยให้จอประสาทตาที่มีประสิทธิภาพสูงมากบางท่านใช้ไปจนอายุ 80-90 ยังไม่เสื่อมก็มี
อืม
นะครับเพราะว่าท่านหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง
อืม อะไรบ้างที่
อืม
นะครับปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยนะครับที่เราหลีกเลี่ยงได้ก็คือบุหรี่
เป็นปัจจัยเสี่ยงคะ
อืม
นะครับการสูบบุหรี่นะครับ
บุหรี่
ครับ
ค่ะ
การโดนแสงอุลตราไวโอเลตหรือแสงสว่างจ้าๆมาก
อ่าฮะ
แสงแดด
นะครับ
แสงแดด
นะแสงไฟ
อันที่ 3ก็คือการมีโรคประจำตัวบางโรคเช่นโรคความดันโลหิตสูง
อืม
น้ำหนักตัวมาก
อืม
ครับ
นะครับพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ
แล้วแสงพวกอย่างเงี้ยครับเป็นไรไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
สว่างจ้า
<laughs> ขอบคุณครับช่วย
ดิฉัน
มากๆใช่ไหม
ตอบคุณต้นเรียบร้อย
ตอบแทนได้เลยเหมือนกันค่ะ
อืม
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีคนสองวัยเอ้ยสองอาชีพที่มักจะ
ไม่เพราะ
ครับ
เป็นพวกนักแสดงก็จะมีปัญหาใน
อืม
ครับใช่ครับ
เรื่องของตา
ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใส่แว่นกันแดดจัดรายการ
ใช่ครับ
มาเลย
แล้วกัน
อย่างนั้นเลย
ผมกลัวเป็น
ครับ
ดูโปรดิวเซอร์เราซะก่อน
<laughs> โปรดิวเซอร์เรายังใส่อยู่เลย
ยังใส่แว่นเลยนะคะรู้ตัวมา
ครับใช่ครับ
ดูแลมาดีนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยนะคะจะมีการแก้ไขในเรื่องการรักษายังไงคะ
อืมครับ
ครับก็นับว่าโชคดีเช่นกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีในการรักษาโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะนะครับสมัยก่อนก็ถ้าพอผู้สูงอายุตามองไม่เห็นก็เป็นเรื่องของบุญของกรรมแล้วก็ปล่อยท่านอยู่ตามยถากรรมนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันมีการรักษาโดยใช้แสงเลเซอร์
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็จะสามารถทำให้จอประสาทตาที่เสื่อมเนี่ยไม่ทำให้ผู้สูงอายุตามัวลงหรือ
อืม
อืม
แม้แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาการของยาฉีดเข้าไปในลูกตา
อืม
นะครับก็จะช่วยทำให้ประสาทตาที่เสื่อมใช่ครับ
ฉีดยาในลูกตา
อืม
คงเจ็บมาก
ไม่คุณเข้าใจความรู้สึกไหมเห็นเข็มกำลังเข้าห้องเนี่ย
เขาไม่มีวันให้คุณกระพริบเพราะเขาจะต้องเอาอะไรมาถางไว้
ถามว่า
ใช่ครับ
แล้ว
ไม่แล้วคุณความรู้สึกอ่ะ
มีที่ถ่างตานะครับ
มันเข้ามาอย่างเงี้ยอ๋อ
เดี๋ยวผู้สูงอายุเลยกลัวไปด้วย
คุณลุ้นสุดตัวเลยนะ ลุ้นสุดตัวเลย
มันไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่จริง
แต่จริงๆคุ้มค่าครับเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วจากการสอบถามจากผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้มีอาการเจ็บอย่างที่คนเรากลัวนะครับ
ๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็จะมีการใช้ยาชาหยอดตาให้อะไรให้
อ๋
อ
นะครับ
อื
ม
แล้วก็หลังจากฉีดไปก็ เส้นเลือดที่ทำผิดปกติที่ทำให้จอประสาทตาเสื่อมก็จะยุบไป อาการมองเห็นก็จะดีขึ้น
อืม
ตัวปัญหาคือเส้นเลือด
นะฮะ
ใช่ครับก็มี
อืม
ค่ะ
เส้นเลือดผิดปกติเกิดขึ้นใช่ครับ
ก็จะดีขึ้นหายขาดเลยไหมคะ
ก็ติดตามการรักษาเป็นระยะนะครับก็ส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่ก็ได้ผลดีนะครับ
ประมาณ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะดีขึ้น
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในท่านผู้